ตอนนี้ผมอยู่ที่ U Huahin นะครับ เดี๋ยวพาไปดูอาหารเช้ากันนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยในการพิจารณาที่พักนะครับ ก็อาจจะดูเรื่องของอาหารเช้าเนี่ยเป็นส่วนประกอบในการเลือกด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูอาหารเช้าที่ U Huahin กันครับ อันนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ นี่อะไรเนี่ย
อันนี้เป็นขนมปัง
ขนมปัง
นึ่ง
ขนมปังนึ่งกับ กับวัฟเฟิล ใช่ มี น้ำเต้าหู้ ปาท่องโก๋ นี่ข้าวต้ม ข้าวต้มหมูหรือเปล่าข้าวต้มอ่าข้าวต้มหมู มีพวก กาแฟนะครับแล้วก็น้ำต่างๆจะเป็น มุมสลัดบาร์ นะครับอ่า โคคัตต่างๆ นี่ก็พวก ซีเรียลนมผลไม้ นะครับ ขนมปังต่างๆนะครับของหวานนี่ มีเครื่องปิ้งขนมปังเรียบร้อย นี่ ซุปมิโซะครับ อันนี้ก็จะเป็นครีม สำหรับ ผัดไส้กรอก ไส้กรอกนะครับ โอเคครับ เป็นไงบ้างกับอาหารเช้าที่ U Huahin คือเราเคยไปกินอาหารเช้าเนี่ยที่โรงแรมในเครือของยูนะครับ ก็หลายที่เนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยอาหารเช้าเขาก็โอเคดีนะ ถ้าเกิดใครมานะครับ แล้วอยากที่จะ กินอาหารเช้าที่แบบจัดเต็มนะครับ U Huahin ก็ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับผมที่น่าสนใจครับ